เดี๋ยวจะพะเลิดนะเนาะ
อาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณ
เจ้า ก้อยๆย่างลงนะเจ้าเนอะสารศูนย์สามนะเจ้า
ครับก็เฮียจะไปวนมาก่อนแล้วก็เฮียลำแรกนะครับจะไปวนมานะครับจากนั้นเรือก็จะพายวนนะครับวนตีกระทงทั้งที่จอดอยู่นี้นะครับเรือก็จะ
เรือลำแรกนะเจ้ากำลังมาเรือมีอยู่สี่ลำด้วยกันนะเจ้าตนเจ้า เรียนเชิญท่านป้อเมืองเชียงใหม่และคณะผู้บริหาร สื่อมวลชนเก็บภาพด้วยความระมัดระวังระวังพะเลิดเจ้าชิดๆหน่อย
เดี๋ยวเราขอเรือครับ ครับอ่า
เจ้า
อ่าครับขอจิตอาสาช่วยช่วยประคองเรือไว้นะครับช่วยประคองเรือ ช้าๆครับแล้วก็ส่งไปให้น้องๆจะได้ถ่ายถ่ายตามป่าช่วยนะครับถ่ายถ่ายแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ พระมหากษัตริย์นะครับ พยายามมังรายจะได้จะได้ ขอขอขอช่วยจับเรือได้เลยครับขอ
เจ้าดำเนินแนวทางดำเนินการอยู่สิบมาตรการด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเสริมสร้างเป็นเจียงใหม่ วันนี้นะเจ้าตรงกับ
ครับ เรือลำแรกไปหาท่านแล้ว
ไปก่อยื้อนะเจ้า เดี๋ยวจะพะเลิดนะเนาะ
สำหรับพวก